สบายดีพี่น้องสบายดีกลางคืน <laughs> พบพ้อกันยามกลางคืนได้ยามไห่ยามหน้านี่ เท่าที่กะห้ากะมา
สบายดีพี่น้อง
กลางคืนเลยนะเว้ย
มากลางคืน <laughs> กำลังขึ้นเทศวิอยาก
มาด้วยความบังเอิญนี่สั่งความไปอัน เฮ้ยสั่งความไปน้ำน้องโตเพราะว่าบ่ฮู้เรื่องน้ำน้องอยู่คนละบอน
อยู่คนละบอดน้องปัจจุบัน
เท่าที่บัดบ่มีโทรศัพท์ก็เลยขาดการติดต่อ
มาเด้อกินข้าวพี่น้องเด้อ สบายดี
โตไปโตมา
กินข้าวนำกันเนาะ
ยามไห่ยามหน้ากะกลางเว้นกะไผกะบ่ค่อยว่างเนาะพี่น้องเอาเป็นกลางคืน
จนมืดจังได้ จนมืดจังได้มาเฮือน
ไปแม่ลอย
อันถามเท่าที่แล้วว่ามาม่าเอาเป็นรวมก็ได้แล้วว่าเอาเฮ้ยทองยาง ไปเลือกมาม่าเนาะ30 ซองเลย มา
บอก
กินข้าวกับหยังน้อสิวะดำปื้อๆเลยปิ้งปลาได้พี่น้องเอ้ย
บ่อยากแหมเอาซีมแหมพอดีครับ
บ่แฮมนะมันบ่นัวได้ฮะ
แม่นบ่
เออกินกับข้าวบ่แซ่บ
มันแห้งมันคมเลยกับกัน
เออแฮมเลยบ่แซ่บได้สินปลานะ
ปลาบุมี
ตัวสบายดีพี่น้องเลยเองก็ลืม
สบายดีแล้ว
สบายดีแหล้วเนาะ
มีแต่มาม่าตัว
นี่ได้ยำๆนี่ ปกติมาม่าก็อยากแพงกว่ายำๆเนี่ยแต่ว่าขายเฉลี่ยกันเออ
เอาอะไรก็ได้บ่
เลือกเอาเลย เอา30ห่อ นับให้ถือเด้ออย่าคือข้าวจ่อยเด้อ
มันต้อง
จนข่อยซอยนับจังได้แล้ว
น้ำมันต้องเย็นตาโฟนั่นนี่
เออเลือกเอาเฮ้ยเขา แล้วก็มีปลากระป๋องแพ็คหนึ่งเนาะพี่น้องปลาเฮ้ยเฒ่า ก็คือจัดหนัก จัดหนักได้หลับนัก ได้หลับนักหนักนักหนักเต็มโอ้ยซาแพงกับลิ้นนะ ได้หลับ จัดหนักจัดเต็มเนาะพี่น้อง แพ็คหนึ่งไปเลย ปลากระป๋องก็มีซองแบบพี่น้อง ตัวนี้ร้อยกว่าเนาะ มันก็ ราคามันบ่แพงเท่าสามแม่ครัวเนาะแต่ว่ารสชาติมันเจ้าแพงกับบ่ทันเคยกินดอก มีปลากระป๋องแพ็คหนึ่ง มาม่าลังหนึ่ง แล้วก็ไข่ ถาดหนึ่ง เนาะ ก็เป็นน้ำใจจากพี่เนาะพี่คนสวย ทางประเทศไทยเนาะพี่น้อง แต่ว่าสาวแพงหมักห้องอันเอื้อยนะป้าอีหลาเนาะ FC ป้าอีหลา เพิ่นก็ใหายเรื่อยๆดอกพี่น้องเพิ่นก็ยังบ่ทันลืมทั้งสองสาวแพงดอก โดนๆเพิ่นจังใหายเทื่อนึง เป็นมื้อที่ว่าลางเทื่อก็เป็นวันกลมวันเกิดเพิ่นเพิ่นอยากทำบุญเพิ่นก็ ติดต่อมาเนาะพี่น้อง แต่ว่าเอื้อยก็บ่ทันบ่เคยลืม ทางอันทีมงานสาวแพงดอกเนาะ ทั้งสองสาวแพงเพิ่นก็ซอยเรือมาตลอด ปุ้ยไข่งามมาเลยพี่น้อง เฮ้ยไข่งามงามเฮ้ย ไข่เบอร์ใหญ่ได้นี่นะเฉพาะมันจังแพง แต่ว่าช่วงนี้ไข่ก็เริ่มขึ้นเนาะพี่น้อง อันแหงดีสีเป็นยามมันเขาโรงเฮียนแห้งกระแพง ดำนาแล้วนี่ ฮะ พี่น้องนับไปนับมาหลง <laughs> แต่ว่าซะจ่อยเราจังหลง เฮ้ยแบบว่าเขาอยากเลือกเอาแหละ พอเขาเบิ่งไปเบิ่งมามันหลงหน่อยเนาะ
แม่น <laughs> 8 10 12 14 16 8 9 12 4
24เอาอีก6บาดนี้อย่าลืมเด้อ จักหน่อยได้นับใหม่อีกเอากองไว้ต่างหากมันยังบ่ลืม
4
จัมโบ้ได้เฮ้ยบ่มักบ่ สั่นก็ซุกี้นะเฮ้ยแซ่บอยู่ได้ ซุกี้นะ
ใช่ทุกเสีย
นี่ซุกี้
ทุกกี่ทุกกี่ก็เอาแล้ว จบแล้วครับ
ครบแล้วเนาะ พอดี30ซองเนาะพี่น้อง เอาเฮ้ย นางอวยนะมันนี่ ขอบคุณพี่เพิ่นนะเนาะ
กขอกราบขอบพระคุณคุณพี่หลายๆเด้อที่มอบ
<laughs>
มาม่า30ห่อ
ลังหนึ่ง
แล้วก็ ปลากระป๋องแพ็คหนึ่งแล้วก็ไข่ถาดหนึ่งก็ขอกราบขอบคุณหลายๆขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนอายุดีมีแรงให้ร่ำรวยเงินทองมื้อหน้าเด้อคุณพี่เพิ่นก็เด้อ
ปลากระป๋องแพ็คหนึ่ง โดย สาธุ เดี๋ยวเองสิมัดพางให้ก่อนเฮ้ยบัดนี้ มัดพางใส่ถุงยางแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
โดย มาบัน
สาวแพงกับมัดให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิได้เพิ่นย่างมาพี่น้องเอ้ย
ย่างมากมื้อนี้ ก็ขอขอบ นับใจสาวแพงหลายๆที่เป็นสะพานบุญขอให้สาวแพง
โดย
นะอายุมั่นขวัญยืนหายจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายแล้วก็ให้ร่ำรวยเงินมื้อหน้าเด้อสาวแพงเด้อ
<laughs> สาธุ
กราบแล้วบาดนี้
ครับเลยพี่น้อง ระวังผ้าไข่ล่มเด้อเด้อ
ทางนี้ครับเพื่อนเพื่อนทางกัน
ลบเนี่ย
เออ ล่มน้ำมุนแอมแหยบแล้วเด้อเฮ้ยข้าโต้บ่สะดวกกับผากไว้น้ำปลาเมา เด้อเฮ้ยเด้อ
แตกเอาไว้ทอด
เท้า
จ้าจ้าจ้า
บ่สะดวกผากไว้เด้อเดี๋ยวยามเช้าเลย ทางแห้งยังขี่รถเข้ามาเอา
ครับผม แค่เราเขาบริกินไข่
หลังจากอัน เท่าที่เมื่อเนาะพี่น้อง เอื้อยเพิ่นก็โอนเงินมาใน1,060 บาทเนาะ ค่าของเท่าที่ก็560เพิ่นว่าเงินที่เหลือนะมอบให้น้องบูมเด้อเพิ่นนะ โอ้ น้องบูมสิได้อันน่ะ มีกำลังใจ เปิดห้านป้ามานะให้ป้ามาประเดิมให้
ป้าหยัง
ป้า FC ทางฝั่งไทยเพิ่นแหล้วเนาะ ป้าเพิ่นให้ เป็นกำลังใจ500 บาท
ขอบคุณเด้อป้า ป้าหยังเนี่ย
ได้หับแล้ว อีร้อยก็เก็บไว้เป็นเงินของตัวเอง มีกำลังป้ามาประเดิมเปิดห้านให้ได้นี่ให้มีกำลังใจ ทำงาน สู้ เก็บนิดเก็บหน่อยมันหักสิเป็นของเฮา <laughs> คือสระผมนี่ก็สาวแพงก็ให้ลูกเนาะพี่น้องให้ลูกเก็บเองเงินก็ได้ ให้เพิ่นเก็บโฮมไว้เนาะ ฝึกฝนหล่อหลอมให้มีงานทำให้มีเงินเก็บ แต่ว่าขายของนี่ขายให้แม่เนาะแล้วก็ และเงินคำก็เอาไปซื้ออยู่ซื้อกินเลี้ยงครอบครัวนี่แหละเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ซอยแม่ซอยพ่อ เวียกเฮือนซ่านก็กับขายของเอาน้อง ซอยเบิดทุกอย่างอยู่เนาะในเฮือนนี่แต่ว่าเพิ่นน่ะบ่ค่อยออกแดดเพิ่นน่ะ คัดไปดำหน้าก็ดำไร่ก็เกิดตุ่มเกิดต่อ
บ่ได้เคยแล้วมันแพ้พุ้ย
หายกันนะแล้วหมู่บ่เห็นแพ้ซะโตบัดแพ้ ขอบคุณคุณป้าแล้วเด้อเนาะ
เดี๋ยวเอง
ได้ลูกค้าจักคนแล้วมาสาผมนี่
ยัง
ยัง โอ้เปิดห้านสองมื้อยังบ่มีลูกค้าอยู่ หากะซาให้แต่พ่อแต่แม่แล้วก็น้องอีหลาเนาะแล้วก็
ป้าเมา
ป้าเมา ไอ้มิง ซาให้แต่คน เพื่อนเจ้าของเนาะ
เห็นยังนะ
บ้านนี้ลูกค้าก็ผู้แหละด้นๆจากมาเถื่อเนาะพี่น้อง แต่ว่า
เดี๋ยว
ตอนน้องบูมบ่ได้เฮ็ดน่ะก็มาถามอยู่เรื่อยอยู่ลูกค้าเพิ่นก็ลูกค้าคนเก่านั่นแหละเนาะพี่น้อง มาถามอยู่เรื่อยก็เฮาก็ เฮ็ดก็เก็บเงินไปเรื่อยๆมันก็ได้เองเนาะ เพราะว่าทุนอิหยังก็แม่ออกให้เบิดบัดพ่อเพิ่น หาได้เพิ่นก็ส่งคืนได้อพี่น้องเพิ่นส่งคืนก็คืออัน ยาสระผม แล้วก็ครีมนวดผมเวลาเพิ่นสระได้ เพิ่นก็สิเอาทุนมาให้แม่แล้วก็กำไรมันเพิ่นเก็บเอง อันนี้ป้าออกป้าอันเอาให้ตั้ง500ก็บ่ได้ออกทุนหยังเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อขอบคุณพี่ ทางประเทศไทยเนาะ เพิ่นก็ซอยทั้งซ่อง สาวแพงมาเนี่ยก็2-3 ปีแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าโดนๆเพิ่นจังซอยเทื่อนึง เอื้อยเพิ่นก็บ่ประสงค์ออกนามดอกเนาะมีแต่ให้บอกว่าเอื้อยทางฝั่งไทยหรือว่าป้า FC อีหลาเนาะ ทางฝั่งไทยพุ่นละ ก็ขอขอบบุญขอบคุณ อ้าว ไป แม่สิหาถ่ายแถวนี้โอ้ยอยู่ดีๆก็อยากขนมพี่น้องเอ้ย ขอขนมไปกินก่อน ไม่อบแห้ง มื้อนี้ก็เมื่อไห้เมื่อหน้าก็ได้เวียกหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เนาะพี่น้องสาวแพงก็ ทั้งเห็ดดึงน้ำหมักจับซอยอันเคยเถาแล้วก็ พันเอาอันตอไม้สางไผ่แล้วก็มาปลูกเนาะ แล้วก็เห็ดหางลิ้นอัน ไว้ตรงกินน้ำฝนอยู่นา อันนี้ก็ของขาของขายสาวแพงพี่น้องเอ้ย บางอันก็บ่ได้ขายก็เบิดอายุ เบิดอายุหลายพี่น้องเอ้ยลุบ ลังเถื่อนะสาวแพงว่า สิเอาไปใส่อยู่ว่าสิแจกให้อัน พี่ให้น้องอยู่ว่าสิเซลออก บัดคือยังว่ายัง 3-4 เดือนบัดพ่อคิดสวดไปหาเบิ่งอีกบัดเบิด โอ้ยว่า จะเป็นซาด เบิดหลายอยู่ เอาไปถิ่มหลายส่วนมากสิเป็นเครื่องสำอางเนาะพี่น้อง เครื่องสำอางบางคนเขาก็ บ่ค่อยซื้อเรื่องเถื่อกะ เครื่องสำอางในบ้านนอกของนาเฮาก็ ตัวใดเคยใส่ก็ใส่ตัวใดบ่เคยใส่ก็เขาก็บ่อยากใส่ แปลกๆแน่ตัวมันเบิดอายุก็เนาะ ตัวของที่แปลกๆที่เขาบ่เคยใส่เนาะ ของก็มีเท่าเลยเนาะพี่น้อง นี่ คือครีมเทียมนี่ก็ ป้าเมาบ่ได้ส่งหยังบ่นี่ อีกบ่โดนนี่เดือน 8นี่ก็ เริ่มอีกแล้วนี่ก็เดือน 7ของกับเบิดอายุอาย่างไปนำ บ้านนอกขอกนา ได้แหน่ลุบนำพี่น้องเอ้ย จังได้ก็ สาวแพงก็สิขอปิดคลิปไปก่อนพี่น้อง คลิปก็ยาวเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ สบายดีสบายดีรอชมคลิปหน้า